ตัวนี้น่ากินนะ
เห็นเขาวางงานนี้ให้เป็นงานเปิดตัวออกสื่อของพี่รองเลยไม่ใช่หรอ
ข่าวไวดีนี่หว่า
ผมไม่มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะเหมือนพี่รองไง ก็เลยมีเวลา ดูนั่นดูนี่
มีชีสด้วย
ครับ มาสายไปเหรอ
โอ้โห พายุมาพร้อมพายุขนาดนี้
อืม อร่อยกว่าโต๊ะนั้นเยอะเลย
แล้วคุณหนูอะ โน่น ครับ
ไอ้พอสมันเด็กแทนคุณ มันไม่ยอมยกให้มึงหรอก
พี่รองก็ช่วยพูดให้ผมหน่อย
กูไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น
พี่ชื่อพายุ
แล้วก็ไม่ชอบให้คนอื่น ยุ่งเรื่องของกู